AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของผักสลัดอีกแล้วนะครับ คือผักสลัดของผมอ่ะ ก็มีขายแบบบางคนอยากจะเอาไปปลูกที่บ้านยกเป็นถุงไปผมก็ขายนะครับผมขายพร้อมถุง พร้อมดินพร้อมอะไรต่างๆเนี้ยแค่เพื่อนๆเอาไปรดน้ำต่ออย่างเงี้ยครับ อันนี้จะขายถุงละสามสิบบาทพร้อมผักสลัดหนึ่งต้นนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจผักสลัด แบบอยากจะไปปลูกเองที่บ้านเพื่อเอาไปกินเอาไปโชว์หรืออะไรก็แล้วแต่เงี้ยครับผมก็ขายอยู่ขายอยู่ต้นละสามสิบบาท ใครสนใจก็แวะมา พูดคุยแวะมานั่นได้นะครับผมยังไม่มีขายออนไลน์ตอนนี้ผมขายแบบออฟไลน์อยู่ก็คือขายให้คนแถบอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยแถวๆเนี้ยครับ ถ้าใครสนใจก็มาสั่งซื้อผมได้แล้วก็มาเอาที่ร้านได้เลยครับมาคัดต้นคัดพันธุ์อะไรได้เลย คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับขายถุงละสามสิบบาทใครสนใจก็ แวะมาได้นะครับผม โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆของช่อง AiSarn ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ